สวัสดีสวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงเรดาแก้วเทศ อยู่ชั้นป .หนึ่ง ค่ะ ตา ตาปู ปูนา โหตา ตีตาปู ดูดีดี อา ดูกา ตา ดูงู มาหาตา ดูปูนา หา ปูนา งูมีตา มี ปูนามา นามี รู งู นามีรู ปู มานีพาโต มา หา อา มานีพาโต มานา มานีพาโตหา บู มานีพาโตดูปู ตาโตโมโห ปูนากากี นาดีอีกาอาลี มีโมโห โต ตาดี มีงูมา พา มานา อา ดูปู อาหา ปูนา ปูนา มีตา มีกา มานา มีหูมีตา